วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีศรีสัจจปานกาล ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชพิธีศรีสัจจปานกาล คือพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา หรือพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัจจา เป็นพระราชพิธีสำคัญของบ้านเมืองที่สืบทอดมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความจงรักภักดีในหมู่ข้าราชการ เจ้าเมือง เจ้าประเทศราช ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ต่อพระมหากษัตริย์ โดยพราหมณ์จะประกอบพิธีเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยการนำพระแสงสาตราวุธของพระมหากษัตริย์ลงแช่ในน้ำและอ่านโองการแช่งน้ำเพื่อหมายให้ผู้คิดคดทรยศต่อแผ่นดินได้รับโทษทัณฑ์ต่างๆพระราชพิธีนี้ว่างเว้นไปหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจนถึงสมัยรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูขึ้นใหม่อีกครั้งในปีพุทธศักราช 2512 สำหรับผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี